Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
เอาละครับกลับสวัสดีด้วย <laughs> สวัสดีสวัสดีคนด้วยผม Feckter คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว คลาส CYBORG เนาะหรือว่าพลังของ CYBORG เองหรือของพลังของจีนอนแหละครับใน map One Punch Man Destiny เนาะ ไปครับผมมา ก็คลาสนี้จะอยู่ในระดับ normal เนาะก็สามารถสุ่มหาได้ง่ายๆเลยครับผมนะโอเคเนาะ ไปเดี๋ยวเราลองไปเริ่มรีวิวกันต่อเลยดีกว่า ที่ผมจะรีวิวก็เป็นที่เดิมผม monster ตัวเดิมเลยครับผมนะเนื่องจากว่ามันเป็น monster ที่แบบ ให้ เยนปานกลางแล้วก็ที่ทุกคน ใช้ฟาร์มกันในปัจจุบันก็น่าจะค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยจะใช้ monster พวกนี้เป็นหลักเนาะโอเคมาเรามาเริ่มรีวิว skill เลยดีกว่าเนาะ skill แรกนะผมจะเป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าเนาะค่อนข้างสูงพอสมควรนะประมาณนี้เนาะ โอเคนะเห็นไหม cooldown ถือว่าค่อนข้างเร็วอะ2 วิผม โอเค ก็ skill แรกจะใช้อยู่ที่เลเวล1เนาะ skill ที่2ผมก็จะเป็นการ พุ่งตัวไปต่อยนะเดี๋ยวขอดูนะคน นี่เนาะประมาณนี้ ต่อยก็น่าจะ damage เท่าไหร่นะ damage เลือด monster อยู่ที่10,000ใช่ไหมลดไปเท่าไหร่วะ ลดไปประมาณ1,600เอ้ยไม่ใช่ดิ1,567ประมาณนี้น่าใช่เนาะ โอเค เรามาลองต่อยอีกรอบดิ ปุ่ม นี่เนาะงานแบบพุ่งผ่านหรือว่าต่อยผ่านนั่นเอง เอ้ยทำไมนี่มันแรงกว่าวะ <laughs> โอเคฮะเรามาเริ่มรีวิว skill ต่อไปก่อนเนาะจะเป็น skill R นะผมนะ skill R ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลไฟไปประมาณนี้ปล่อยลูกบอลไฟไป cooldown ถือว่าค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะแต่ก็แรงพอสมควรเช่นกันเนาะ อันนี้ดูโอ้ย แล้วก็ต่อยผ่านแล้วผมรวม monster แล้วก็ skill R อย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้ skill E เอาไปเรื่อยประมาณนี้นะ เดี๋ยวผม skill ต่อไปผมจะเป็น skill C นะผมนะ skill นี้ก็จะเป็นการยิงลูกไฟไปรัวๆเนาะเดี๋ยวผมไปลองกับไอ้ฝั่งนู้นแล้วกันนอกจากฝั่งนี้เดี๋ยวมันตายไป ดูนะครับผม monster ตัวนี้เลือด10,000ใช่ไหมเอาผม skill C นะ เดี๋ยวรถเอ้าบอสมาจากไหนวะช่างมันแล้วกัน เนี่ยนะใส่บอสด้วยแล้วกันเนาะเห็นไหมแรงพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวผมจะรอดไหมไม่น่ารอดหรอกจริงๆจุ๊บ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเอื้อแตกละ อะไรวะ โอ้ยสึก มันคนเอาใหม่รีบไปรีบไปรีบไป รีบไปก่อนรีบไปก่อน โอ้ยเนาะ น่าสมเพชตัวเองไหล เนี่ยขึ้นฟ้าก่อน เข้า skill C อีกรอบนี่เนาะ cooldown จะอยู่ที่10วินะครับผมนะแต่ใช้หมดก็น่าจะประมาณเหลือ5วิประมาณนี้ป่ะ สิใช่ผมใช้หมดก็เหลือ5วิพอดีเนาะ ก็คิดซะว่า cooldown 5วิด้วยกันนะครับเพราะว่าระหว่างที่เราใช้เนี่ยมันก็ลด cooldown ไปด้วยเนาะเห็นไหม damage ก็อยู่ที่271รัวๆเนาะ ถ้าใครจะใช้ เจ้าแคบข้าวหรือว่าแบบไอ้อะไรวะขี้ปูก้าปูสักอย่างเนาะ ก็จะเร็วจะแรงขึ้นอีกหน่อยเห็นไหม ดูโคตรแรง ยังแรงบอกเลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมต้องถอยก่อนนะ จะให้ดู damage pure ๆธรรมดาเนาะ เนี่ยเรามาต่อที่ skill F ต่อเลยก็ skill ก็จะเป็นการแบบยิงปืนใหญ่มอดไหม้เผาไหม้สักอย่างผมลืมนะดูนะ นี่เนาะเห็นไหม damage อยู่ที่ เกือบเกือบ 4,000นะเอาตีไปอย่างนี้เลยกันไม่เอาไปเป๊ะเนาะ เนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงนะ ส่วนเหมือนเดิมผม Awakening เนาะจะเป็น skill G skill สุดท้ายนะ ผมให้ monster ตีผมก่อนนะ ตีตีตีหน่อยตีหน่อย เรื่อง Awakening ของ Genos นะครับผมนะก็จะเป็นการ ยังไงอะฮิวเลือดให้ตัวเองสักประมาณสัก3,000 ถึง 4,000ประมาณนี้แล้วก็ จะทำให้ตัวเองอ่ะไวขึ้นไวขึ้นอันนี้ในที่นี้ผมไม่รู้นะว่าหมายถึงว่าวิ่งเร็วขึ้นหรือว่า skill เร็วขึ้นเนาะก็ทุกคนลองสังเกตด้วยตาของตัวเองแล้วกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคแล้วก็ damage แรงขึ้นอีกนะครับผมนะ เดี๋ยวผม นั่นแรงขึ้น 15% หรือ 25% สักอย่างนะขออภัยผมอันนั้นผมลองกดตัว G นะ เห็นไหมฮิวได้ให้ผมนะแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยหรือเปล่า ลองดู skill นะผม เห็นไหม skill ผมรู้สึกว่าไวขึ้นนะ skill F R skill R ด้วย ลอง skill C ดู skill C รู้สึกเหมือนจะใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะผมนะเห็นไหม รู้สึกเหมือนไม่ใช่รู้สึกหรอกความจริงมันใหญ่ขึ้นแต่ skill C นะ ผมลองมาพวกนี้ดิ เนี่ยโคตรแรงอะ skill C ถ้าใส่กล้ามปูอีกคือแบบแรงมากๆเลยด้วย ว้าโอ้ไปไหนวะ เนี่ย skill Q รู้สึกเหมือนว่าจะสูงขึ้นด้วยนะ ลอง skill F ตอนที่ Awakening แล้วบ้างอะเหมือนใช่ไหมปุ๊บ เท่าไหร่ โอ้เกือบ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  5,000เลยเนาะ ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะแต่ก็แล้วแต่ผมนั่นแหละครับ ใครที่จะลองใช้ก็ลองไปหาสุ่มเอาได้เนาะสุ่มได้ง่ายๆนะผมนะอันนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ผมซีเกนนะเจอกัน นะครับผมพูดไม่ชัดตามเดิมแล้วเพราะว่าฟันมันแตกผมแล้วเจ็บฟันนะขออภัยด้วยผมนะเอ้ยเจ็บลิ้นขออภัยนะครับไปเจอกันทุกคนบ๊ายบาย